สมัยก่อนไหปลาร้าใบนี้คือคู่ใจของยายล่า มันทั้งหอม ทั้งแซ่บ และเต็มไปด้วยความทรงจำ แต่พอยายจากไป ไหแดงก็กลายเป็นของเก่า ไม่มีใครเหลียวแล ไม่มีใครใส่ใจ ไหแดงถูกทิ้งไว้หลังบ้าน ฝุ่นเกาะเงียบเหงา วันหนึ่งหลานสาวยายล่าเดินผ่านไหกลางคืน แล้วได้ยินเสียง บ่ต้องตกใจเด้อ ข้อยบ่ใช่ผีร้าย ข้อยแค่เหงา ผีไหปลาร้าโผล่มาแบบไม่หลอน แต่โคตรเหงา วันรุ่งขึ้น เธอก็จัดการล้างไหแดง แล้วปลูกต้นพริกไว้หน้าบ้าน กินแซ่บๆกลับมาอีกครั้ง ไหแดงยิ้มมีความสุข ของเก่าไม่ได้ไร้ค่า แต่รอใครสักคนหันกลับมามอง ก็เท่านั้นเอง